อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ EP สาม แล้วนะครับ วันนี้เราไปทริปแบบเร่งด่วนนะครับ เป็นทริปเขาหลักพังงาครับ เดี๋ยวเราจะไปจับปูเสฉวนกัน เพราะเราได้ข่าวว่าหาดคึกคักเขาหลักพังงานั้นเต็มไปด้วยปูเสฉวนจำนวนนับพันตัวกันเลยทีเดียวนะครับ เราก็วันนี้สามล้องดเกาะเราไปรถกระบะของท่านผู้ใหญ่ท่านนึงไปที่เขาหลักนะครับ ระหว่างทางนะครับวิวค่อนข้างที่จะสวยงามมากนะครับ เราก็ผ่านหาดทรายแก้วนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราถ่ายทำก่อนวันที่จะเกิดเหตุทะเลน้ำหนุนนะครับ ก็ยังสวยงามนะครับ แต่ก็มีความสังเกตเห็นว่าคลื่นทะเลก็เริ่มแรงแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นสะพานสารสินเราก็ผ่านนะครับจากภูเก็ตเพื่อเข้าสู่ จังหวัดพังงานั่นเองนะครับภูเก็ตกับพังงานี่ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็ไม่ไกลกันมากนะครับ สามารถเดินทางไปถึงก็คือกระบี่พังงาภูเก็ตนะครับ ก็จะติดๆกันเลยนะครับ บรรยากาศนะครับก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ ฝนก็ตกนิดหน่อยนะครับ เราก็ขับรถขึ้นมาบนภูเขาแล้วนี่เข้าเขตพังงาแล้วนะครับ เราขึ้นไปถึงเขาหลักแล้วนะครับ เด็กๆก็ ไม่อยากนั่งข้างในรถนะครับ อยากนั่งชมอยู่ทางด้านนอกนะครับ ก็เลยให้ไปนั่งข้างด้านนอกนะครับ ก็หลับไปหนึ่งผัดกันลุกผัดกันนอนผัดกันนั่งนะครับ ชมอยู่ที่ด้านข้างนะครับ ซึ่งอันนี้เราขับอยู่บนเขาหลักก็จะมี วิวเป็นทะเลทางด้านซ้ายนะครับนะครับวิวเป็นทะเลด้านซ้าย อันนี้เราจะตรงเข้าสู่ หาดคึกคักนะครับ หาดคึกคักนะครับอ่าเราก็แวะรับประทานอาหารกันก่อน ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวลึกลับนะครับ คือใครที่ไม่สังเกตเห็นเนี่ยคือจะไม่เห็นเลยร้านจะอยู่ด้านขวามือนะครับ ก่อนที่จะเข้าถึงหาดคึกคัก อันนี้ก็คืออร่อยมาก เส้นเล็กต้มยำนะครับ คืออร่อยจริงๆนะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับ ก็รับประทานกันอย่างอร่อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ร้านก๋วยเตี๋ยวลึกลับนะครับทางด้านหน้าก็จะมีร้านขนมเขาเรียกว่าขนมขนมถังแตกนะ อร่อยมากจริงๆ แป้งนิ่มมาก แล้วก็ไส้นี่คือทะลักเลยทีเดียว มะพร้าวนี่คือไม่ต้องห่วงเลยมะพร้าวเป็นมะพร้าวจริงๆ อ่ะนะครับ ถึงหาดคึกคักแล้วนะครับ เราก็มากันที่หาดคึกคัก ซึ่งร้านอาหารที่เรามาพักตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าร้านเอกฟิตนะครับ ร้านเอกฟิตนี่ให้ดูนะครับ เราก็จะเริ่มจับนะครับ ปูเสฉวนนะมาถึงก็เห็นก่อนเลยกระเป๋ายังสะพายอยู่เลยยังไม่ได้วางเลยนะครับ ก็เห็นละปูเสฉวนก็จับนะครับ เริ่มจับแล้วปูเสฉวนนะครับ อันนี้หาดคึกคักก็ยังไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับ อาจจะมีบ้างมีปะปายนะครับ ไม่มีไม่เยอะนะครับ แต่ที่เรามาถึงนี่ก็คือมีประมาณ สองสาม คน หาดคึกคักนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโรงแรมนะครับ แล้วก็ร้านอาหารนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมเล่น surfboard นะครับ เยอะที่สุดนะครับ เยอะที่สุดเลยนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เริ่มนะครับ ทยอย อันนี้ที่เห็นอยู่นี่คือยังไม่ได้จับปูเสฉวนนะ เล่นลูกแก้วอยู่นะครับ เล่นลูกแก้วนะครับ ดีดลูกแก้วนะครับ ตอนนี้กำลังฮิตเลยนะ อ่านดีด สิดีดปะปะนั่นไงดีดลูกแก้วจ้าดีดลูกแก้วจ้านะครับเย่นะ number one นะครับแชมป์โลกนะครับลูกแก้วแชมป์โลกให้ดูให้ดูให้ดูเป็นไงเป็นไงอ่ะไอคนกลางก็เต้นไปสินะครับ อ่านะครับอ่ะเป็นไงโดนอีกแล้ว number one อีกแล้วนะครับพยายามหนีนะครับน้ำส่วนคุณแม่ก็นี่เลยเดินสวยๆอยู่ชายหาด นะครับขาเอ่ยขาไข่ช่างใหญ่แท้แลตะลึง นะโอ้โหประหนึ่งว่าเป็นนางเอกมิวสิกนะครับไททานิกตื้อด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 ื้อ ดื้อดื้อ <laughs> นะครับก็ชมวิวอ่ะทีนี้เริ่มจับปูเสฉวนคือที่นี่เยอะจริงๆสมคำล่ำลือกันเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่ามันเป็นร้อยๆเป็นพันๆตัวคือเยอะมากอยู่กันตามใบตามใบไม้นะครับที่มันขึ้นตามชายหาดนะคือเยอะจริงๆนะครับ เห็นเขาบอกว่า ช่วงเย็นเนี่ยนะครับมันจะเดินลงทะเลกันนะครับเป็นครอบครัวเป็นเต็มหาดเลยทีเดียวนะครับก็อันนี้เราก็ไม่รอถึงเย็นนะครับเพราะเย็นเราจะกลับบ้านนะครับเราก็จับแข่งกันจับนะครับจับปูเสฉวนกันก่อนนะครับตรงนี้ ซึ่งโอ้โหต้องบอกว่ามันเยอะมากๆนะครับอ่ะอันนี้เราไปดูตามพุ่มไม้ดินะครับว่ามันจะมีเยอะไหมอันนี้เราเก็บตรงนี้ก่อนคือเดินไปก็เจอเดินไปก็เจอนะครับเด็กๆก็สนุกสนานนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะปล่อยนะครับคืนสู่ธรรมชาตินะนะอย่ามีดราม่านะครับอันนี้สนุกสนานร่าเริงกันเฉยๆนะครับอ่ะผมก็เดินมาดูซิว่าใต้ใบไม้นี่มันจะมีไหมนะครับมันจะมีไหม นะครับเขาหลักนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยหาดทรายจะ สีเข้มกว่าที่ป่าตองนะครับที่เราไปใน อี พี แรกนะครับแต่ว่าความสวยงามก็คือไม่แพ้กันอ่ะ นี่นะครับ นี่คือใต้ใบเห็นไหมเห็นไหมว่ามันเป็นครอบครัวเลยคือเยอะจริงๆนู่นนู่นนู่นตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก อ่ะนะลูกชายผมเห็นปั๊บก็มุดเข้าไปจับจ้ะ ทำแต้มนะครับทำแต้มใครจะได้เยอะที่สุดนี่นะครับโอ้โหคือตัวใหญ่จริงๆนะครับ เป็นปูเสฉวนที่ตัวใหญ่จริงๆนะครับที่นี่คือเยอะจริงๆนะครับเดินไปนี่คือต้องระวังนะว่าจะไปเหยียบหรือเปล่านะอ่ะนี่ก็ตะโกนดังๆเลยหนีไปหนีไปคือกระโดดหนีออกจากแก้วได้แล้วก็หนีเข้านี่นะครับหนีเข้าต้นไม้นะครับหนีไปหนีไปคือในแถบทั้งหมดที่เห็นใบไม้ตรงนี้นี่คือ นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมข้างในเห็นไหม คือ เยอะจริงๆนะครับคือถ้าเห็นเปลือกหอยนี่มันไม่ใช่เปลือกหอยเปล่าๆนะมันมีปูด้วยปูก็จะมีหลายสีสีแดงสีส้มนะครับคือเยอะมากนะครับคือเป็นเป็นธรรมชาติมากๆนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าเขาหลักนี่คือ เป็นธรรมชาติมากๆนะเห็นไหมครับคือกระโดดลงมาจากแก้วก็หนีนะหนีตายหนีตายเอาหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็วอันนี้คือเป็นขาสีแดงนะครับอันนี้เป็นขาสีน้ำตาลคือมันมีหลายสีมากมันเป็นความสวยงามของท้องทะเลจริงๆนะครับซึ่งความเป็นธรรมชาติเหล่านี้เนี่ยนะครับเราควรที่จะอนุรักษ์เอาไว้อันนี้คือเดี๋ยวเราจะปล่อยนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยนะเราแค่จับเล่นๆกันเฉยๆนะครับตามภาษาเด็กๆเนาะนะครับไม่ดราม่ากันนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับในส่วนของ ชายหาดคึกคักจังหวัดพังงาตรงนี้นะครับก็จะมี ลมทะเลนะครับ นะค่อนข้างที่จะ แรงพอสมควรนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าช่วงปลายปีนี่คือทะเลจะสงบมากแล้วก็สีน้ำทะเลจะสวยมากๆนะครับ ก็อยากให้มาเที่ยวกันนะครับในช่วงไฮซีซั่นนะครับต้องบอกว่าคือทะเลสวยจริงๆตรงนี้แล้วนักท่องเที่ยวมักจะมาเล่น surfboard ที่นี่กันนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่ากำแพงทรายนะอันนี้ก็ธรรมชาติสรรสร้างนะครับน้ำมันลงก็จะมีนักท่องเที่ยวแล้วเห็นไหมครับ อ่าเล่นเป็นสไลเดอร์เลยอ่าเล่นเป็นสไลเดอร์เลยดิแม่อยากเล่นด้วยดิแม่ไม่กล้าเล่นนะครับกลัวทรายพังนะครับกลัวทรายจะพัง นะครับก็ต้องบอกว่าคือมันเป็นธรรมชาติจริงๆนะครับอ่าเล่นเสร็จแล้วก็ เราก็ปล่อยนะครับกลับคืนสู่ธรรมชาติแล้วจ้านี่ประเทแบบนี้เลยนะครับมันก็จะเดินนะครับนี่ เดินลงทะเลนะครับหรือเดินลงรูตามยถาชีวิตของมันนะตามวิถีชีวิตของมันนะครับ นี่ก็คือความสวยงามของธรรมชาตินะครับที่เห็นอยู่นี่คือเป็น แก้วนะครับที่ลูกผมเอามาตักเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับหรือถ่ายทำเสร็จเราก็จะเก็บนะครับไปทิ้งถังขยะให้เรียบร้อยนะครับ นะเราท่องเที่ยวก็เหมือนกันเวลาเรามาเที่ยวนะครับเราก็ต้องเก็บขยะให้เรียบร้อยด้วยนะครับเพื่อคงความเป็นธรรมชาตินี่คือธรรมชาติจริงๆนะครับนี่เห็นไหมครับเดินอยู่นะครับบริเวณ รอบๆนี้คือเยอะมากนะครับอันนี้เราผมบอกให้หลบเพื่อถ่ายทำก่อนนะเดี๋ยวเราจะเก็บแก้วกันด้วยนะครับ อ่ะอันนี้เริ่มเก็บแล้วอันนี้คือน้องอยากเล่นน้ำเล และอยากได้รูบิกนะครับอ่านะครับผมก็มานั่งชิงช้าเบาๆอยู่ที่ร้าน เอ็กฟิต นะครับร้านอาหาร เอ็กฟิต นะครับซึ่งอาหารก็เป็นอาหารที่อร่อยมากๆบรรยากาศดีอยู่ริมชายทะเลนะครับแล้วก็มีร้านนวดให้ด้วยนะครับ นวดริมทะเลนี่คือบรรยากาศมันได้จริงๆนะมันคือฟินจริงๆนะครับตรงนี้เสร็จแล้วก็ระหว่างทางก็แวะบ้านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับมานี่เลยครับมาเก็บเงาะจากต้นนะโหบรรยากาศดีมาก ผมก็สอยไปก็มดนะครับมดแดงคือเยอะนะครับมดแดงคือเยอะจริงๆนะครับก็พยายามมีความพยายามนะครับอย่าให้ลูกได้กินเงาะนะก็ปีนครับมีปีนป่ายกันเล็กน้อยนะครับมีปีนป่ายกันเล็กน้อยกระเบื้องแตกจ้ะบอกเลยคลิปนี้กระเบื้องแตกนะ ไม่ได้ประเมินน้ำหนักตัวนะครับแต่จริงแล้วมันแตกอยู่แล้วหน่อยนึงครับเราก็ไปเหยียบให้มันแตกอีกหน่อยนึงนะครับ นะอันนี้ก็มาเป็นพวงเลยเงาะนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับเป็นอนุสรณ์สถานสึนามิเรือตรวจการแปดหนึ่งสามนะครับบุเรศพดุงกิจนะครับบุเรศพดุงกิจนะกลันลามาดูนะครับอันนี้คือเรือที่ ช่วงที่เกิดคลื่นสึนามินะครับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับเรือลำนี้ก็ถูกซัดขึ้นมาอยู่บนบกนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับเขาก็เลยตั้งเป็น อนุสรณ์สถานไว้นะครับต่อแปดหนึ่งสามที่จังหวัดพังงานะครับอยู่บนนี้เลยนะครับก็ต้องบอกว่า เราก็มาชมนะครับ ตรงนี้ก็ทางด้านซ้ายมือของผมนะจะมีเป็นในส่วนของอนุสรณ์สถานนะครับ แล้วก็มีนิทรรศการนะครับ เกี่ยวกับ การเกิดขึ้นยักษ์สึนามิที่ผ่านมานะครับ ก็เราก็มา ชมนะครับ เรือตรงนี้นะครับ เป็นเรือนะครับ แปดหนึ่งสาม นะนี่ นะครับ เราก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ นะแล้วก็กลับบ้านนะครับ เพราะว่าฝนเริ่มมาแล้ว ฝนเริ่มแบบตกปล่อยๆแล้วนะครับ เราก็เลยอ่ะรีบกลับบ้านนะครับ ทางเข้านะครับ ก็จะมีป้ายบอกนะครับ ทางด้านหน้าเข้ามา ก็จะเห็นนะครับ เป็นเรือตั้งตระหง่านโดดเด่นเลยนะครับนะอันนี้เรือตรวจการอนุสรณ์สถานสึนามินะครับ เสร็จแล้วก็นี่ อันนี้คือเงาะที่ทาง ผู้ใหญ่เขาเก็บให้นะครับ เพราะผมผมเนี่ยเก็บได้จริงๆ คือประมาณ โลกว่าหน่อยๆไม่ถึงโลด้วยซ้ำนะถุงเล็กๆนะประมาณนั้นนะครับ แต่นี่คือลูกชายก็กินเงาะไปด้วยนะครับ กินไปเรื่อยๆนั่งรถกลับบ้านกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เป็นทริปนะครับ แบบว่าฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ อี พี หน้านะครับ เราจะไปกันที่ไหนนะครับ ก็ติดตามกันได้ใน อี พี ต่อไปครับ ขอบคุณครับ